แม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็สามารถให้ทานได้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บุคคลแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็สามารถให้ทานแก่บุคคลอื่นได้ ด้วยทานห้าประการนี้ 1. ใบหน้าเป็นทาน สามารถให้รอยยิ้มความสดใส 2. วาจาเป็นทาน พูดให้กำลังใจ ชื่นชม ปลอบประโลมผู้อื่น ยามเขาตกทุกข์ได้ยาก 3. จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและจริงใจ 4. ดวงตาเป็นทาน ใช้แววตาแห่งความหวังดี โอบอ้อมให้กับผู้อื่น 5. กายเป็นทาน สามารถใช้ช่วยเหลือผู้อื่น อย่าตระหนี่ในการส่งต่อให้ผู้อื่น ประโยชน์จะเพิ่มพูน ขอให้ท่านนำธรรมะมาสู่ใจ กราบอนุโมทนากับทุกๆ ท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ